พร้อมกินแล้วค่ะทุกคน วันนี้จูนกินขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่นะคะ มากินแซ่บๆด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะจูนมากวักแล้วจ้ามื้อนี้กวักไวหน่อยนึงค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้บ่าย3:40ค่ะ บ่าย3:40นาทีค่ะ จูนอยากกินขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ ตีนไก่มีเลือด เลือดมันแตกหมดแล้วค่ะ เลือดไก่ ผักหญ้าก็มีซ้ำสิเห็นเนาะค่ะเนาะมากินนำกันค่ะ The time now 3:40 p.m. I'm going to have rice vermicelli noodle with spicy fish, yeah, curry, yeah, and chicken feet. Come join me, come come มาพี่น้อง หิวแล้วหิวแล้ว กินไปกับสิบอกเนาะค่ะว่ามีผักหยังสะระแหน่ค่ะ อันนี้หอมใหญ่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวจูนขอใส่กระหล่ำซอย อันนี้บักทั่วแปบสีม่วง โหระพาฝาหลัง ใส่เข้าไปค่ะ มาค่ะ แม่มันห่อนอยู่ค่ะ ยังใส่มืออยู่มันได้อยู่ จูนเพิ่งเทออกใหม่ๆมากินนำกันพี่น้องค่ะมามามาอาหารอีสานบ้านเฮาตามเคยอยู่สเปนจูนก็สิกินอาหารอีสานเนาะค่ะเนาะ <laughs> แซ่บน้ำยาอุ่นแล้วอุ่นอีกก็แซ่บค่ะ จิ้นปลาใส่เส้นข้าวกล้องค่ะมื้อนี้นางหยิบมาแล้วค่ะทีเนี้ยมันถนัดกว่าค่ะพี่น้องค่ะ เพราะมันเป็นเส้นกังยงกังยางเนาะค่ะเนาะกะหล่ำดองค่ะเนี่ยมันเปื่อยดีครับ พี่น้องมื้อนี้แดดออกแต่อากาศเย็นค่ะครับพี่น้องสวัสดีสายตาแม่นะจ๊ะ ถั่วหวาน จูนเฮ็ดให้แฟนจูนกินแล้วค่ะ จูนทอดไข่ ผักขมฝรั่งให้ลาวกิน มื้อนี้เฮ็ดงานอยู่บ้าน เฮ็ดให้สามีก่อน เจ้าของยังได้นั่งกินค่ะ คุณพ่อบ้าน ต้องอิ่มท้องก่อนค่ะ จะได้ทำงานต่อ เส้นอยู่ข้างล่าง จูนว่าสิสั่งผักไทยจากฮอลแลนด์ค่ะ จูนส่งอีเมลไปถามเขาแล้ว เขามีผักจากเอเชียหลาย มีฮอดอันนี้ไหมค่ะ สะเดา ว้าว จูนส่งอีเมลถามว่าเธอส่งมาสเปนบ่ เขาบอกว่าเขาส่ง DHL ค่ะ มาสเปน เสร็จโจรค่ะ <laughs> บางคนเพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นบ่จำเป็นต้องสรรหากินแบบนั้นก็ได้เด้ค่ะ คือจูนนี่ค่ะบ่ต้องจำเป็น เพิ่นก็สิกินเท่าที่มีให้กินในประเทศนั่นล่ะ แต่ว่าจูนอยากกินผักบ้านเฮา แล้วมันก็บ่ได้แพงเกินค่ะ ที่สิซื้อกินได้ สามีไม่ว่า กระดูก เจ้านายแฟนจูนถามว่า เป็นจั่งใด จูนเขาอยู่ได้บ่ เขาเบื่อบ่ คือแฟนจูนเนี่ย ตอนจูนมันไปเรียนภาษาเนาะค่ะ ลาวก็สิบอกให้จูนออกไปช้อปปิ้ง ออกไปย่างข้างนอก ลาวย้านจูนเบื่อค่ะ พอเฮาเป็นเบื่อๆ เซ็งๆ อาจสิมีปัญหากันเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ เสียงลมพี่น้อง ลาวก็เลยคล้ายๆ ว่าอยากให้จูนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่ว่าความโชคดีจูนคือว่าจูนเฮ็ดยูทูบไหมคะพี่น้องคะ ว่า จูนมีเวลา <coughs> เฮ็ดยูทูบ ไปเรียน แล้วก็เฮ็ดงานบ้านงานซอง มื้อหนึ่งจูนก็หมดเวลาแล้วค่ะ จูนก็เลยบ่เบื่อหน่าย ในการอยู่ต่างประเทศแบบบ่มีงานเฮ็ด แล้วอีกอย่างแฟนเฮาเข้าใจเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสบาย บ่จ่ม สิซื้อหยังกินก็บ่จ่ม มันก็เลยให้เฮาสบายนะคะ สบายใจ บ่มีปัญหา เลือดไก่แซ่บๆค่ะ มันแตกแต่มันแซ่บ มื้อนี้ยามมื้อแลงสิออกไปซูเปอร์ คือว่าสิซื้อหมู เนื้อหมู มาเฮ็ดส้ม แต่บ่แน่ค่ะ จูนอาจสิเฮ็ดหม่ำ จูนมีตับหมูไหมค่ะ จูนสิได้เอาตับหมูใส่หม่ำนำค่ะ คิดไว้ซื่อๆได้จ้ะ แต่ว่านี่ตัดสินใจว่าสิเฮ็ดหม่ำก็สิเฮ็ดส้มหมู ครับ <laughs> แฟนคลับบอกจูนอยู่ค่ะ อยากให้จูนเฮ็ดแกงไตปลากิน เดี๋ยวจูนขอกินอาหารที่มันมีก่อนเนาะค่ะเนาะ คือจะกินแกงเห็ด เห็ดจูนซื้อ เห็ดเผิงฝรั่งไหมค่ะ เห็ดเผิงหวานอ่ะ จูนซื้อแช่แข็งไว้ บ่ได้เฮ็ดอยู่ อยากเคลียร์ช่องแข็งให้มันว่างค่ะ เพราะว่าของจูนแช่เต็มเลย ก็เลยยังบ่ได้เฮ็ดเมนูใหม่ ลำสะระแหน่ หยุมเข้าไปค่ะ กินข้าวแบบใส่มือหยุมแซ่บๆ นะคะเนาะ อุ้ย มื่นตุรวยตุรวยอยู่ ลื่นค่ะ จูนยิ้มออกนี่ แขวสีดำเลยค่ะ ตับ <laughs> ไม่ใช่ตับ เว้าเรื่องตับนึกถึงตับ เลือดไก่ คือเงียบแท้ มันดี แซ่บพี่น้อง เวลาไปไกลแล้วค่ะ โอเคค่ะ <laughs> มื้อนี้กินแซ่บอีกแล้วค่ะ จูนขอลาไปก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ